เรื่องของสถานการณ์ใน ประเทศพม่านะครับอัปเดตสถานการณ์กันว่าตอนนี้สถานการณ์ในประเทศพม่าเนี่ย ก็ผมก็เล่ามาเยอะนะครับว่าประเทศพม่าเข้าสู่สงครามกลางเมืองแต่ว่าที่ผ่านมาเนี่ยเป็นสงครามกลางเมืองที่เกิดระหว่างชาติพันธุ์กับทหารพม่าแต่วันนี้มันเกิดสถานการณ์ใหม่ที่มิงออนไลน์เนี่ยนะครับปลุกให้คนพม่าฆ่ากันเองหรือรบกันเองแล้วนะครับมันมาถึงจุดนี้แล้วซึ่งน่ากลัวมากนะครับเผด็จการทหารมันเป็นแบบนี้จริงๆนะครับเวลาตัวเองใกล้ล่มสลายปลุกให้ประชาชนฆ่ากันเองแต่ว่าก่อนที่จะเข้าสู่เรื่องนั้นเนี่ยนะครับก็ อัปเดตสถานการณ์ก่อนว่าสถานการณ์ในประเทศพม่านะครับในปฏิบัติการของทัพชาติพันธุ์ต่างๆตอนนี้นะครับมาถึงจุดที่กองทัพตะอางนะครับเขาประกาศเขตปกครองตัวเองแล้วนะครับในเมืองปะหล่องนะครับซึ่งเป็นเมืองใหญ่ อีกเมืองนึงและเป็นพื้นที่ทางยุทธศาสตร์ด้วยนะครับการประกาศเขตปกครองตัวเองก็แปลว่าวันนี้พม่าในเขต ที่ทัพตะอางพอยึดได้นั้น ได้เข้าสู่การเป็นพม่าที่เสียดินแดนไปเรียบร้อยแล้วนะครับในเขตปกครองตัวเองในเขตตะอางที่จะเกิดขึ้นนี้ก็มีการประกาศนะครับโดยกองประธานนะครับรองประธานของกองทัพตะอางในวันที่ครบรอบปีที่ 61 ของการปฏิวัติชนชาติตะอางว่าต่อไปนี้นะครับกฎหมายต่างๆนะครับที่ใช้ในดินแดนที่กองทัพตะอางยึดครองนั้นจะเป็นกฎหมายใหม่นะครับซึ่งมีความเป็นธรรมมากขึ้น ประชาชนจะร่วมมือได้มากขึ้นปฏิบัติได้จริงมากขึ้นเป็นการสร้างระบบการปกครองแบบใหม่และระบบความมั่นคงแบบใหม่ให้เกิดขึ้นในพื้นที่ต่างๆนะครับกองทัพตะอางนะครับร่วมเปิดปฏิบัติการ Operation 1027 ตั้งแต่ 27 ตุลาคมแล้วก็ยึดเมืองสำคัญของพม่าตามแนวชายแดนได้หมดนะครับในเขตรัฐฉานตอนเหนือในเขตน้ำคำเขตน้ำตูเขตเมนโกตเขตมิงหล่องนะครับเมืองกุดก่ายนะครับแล้วก็วันนี้เป็นวันแรกนะครับที่กองทัพตะอางครบ 61 ปีของการปฏิวัติ ของประชาชนนะครับประกาศว่าต่อไปนี้จะมีการออกกฎหมายแล้วก็ออกระบบการปกครองแบบใหม่นะครับที่จะมาทดแทนการปกครองของมิงออนไลน์นะครับซึ่งจะเป็นกลไกสำคัญในการยุติสงครามระหว่างชนชาติตะอางกับกองทัพพม่าที่มีมากว่า 70 ปีจะเป็นการเกิดประเทศใหม่หรือดินแดนใหม่ที่เคารพประชาชนนะครับและเกิดจากความร่วมมือร่วมใจของประชาชนชนชาติต่างๆที่เป็นเจ้าของดินแดนนะครับไม่ใช่ชนชาติพม่าปกครองคนตะอางผ่านกองทัพมิงออนไลน์อย่างในอดีตนะครับอันนี้เป็นคำประกาศที่ จะทำให้ชาติตะอางเกิดขึ้นนะครับแล้วก็ คำประกาศนี้นะครับก็มีการพูดถึงการต่อสู้ร่วมกันระหว่างชนชาติตะอางกับรัฐบาลแห่งชาตินะครับหรือ NUG ด้วยว่าจะเป็นเสาหลักในการต่อสู้เพื่อเรียกร้องประชาธิปไตยแล้วก็เอกราชของชาติพันธุ์ต่างๆนะครับมีการประกาศด้วยนะครับว่าในการวันครบรอบ 61 ปีของกองทัพปฏิวัติชนชาติตะอางนั้นจะมีการปล่อยนักโทษ 292 คนนะครับเพื่อเฉลิมฉลองวันแห่งการเปลี่ยนแปลง ครั้งนี้นะครับเพราะฉะนั้นหลังจากนี้นะครับกองทัพตะอางประกาศเขตปกครองตัวเองมีกฎหมายของตัวเองแล้วก็จะเริ่มใช้เส้นทางนะครับทางด่วนทางหลวงมันดาเล ลาเซียวนะครับซึ่งในพม่าเรียกว่าเป็นถนนยุทธศาสตร์เส้นที่3เนี่ยนะครับทำสิ่งที่เรียกว่าการโจมตีทางยุทธศาสตร์กับกองทัพมิงออนไลน์นั่นก็คือจะบุกนะครับแนวชายแดนเขตมันดาเลกับรัฐชานเพราะฉะนั้นมันดาเลซึ่งเป็นเมืองใหญ่อันดับ2ของพม่าตอนนี้เตรียมเจอการโจมตีของกองทัพตะอางได้แล้วนะครับสงครามแบบใหม่กำลังจะเริ่มต้นขึ้นแล้วเมืองใหญ่อันดับ2ของพม่าจะแตกหรือเปล่าเมืองใหญ่อันดับ2จะสูญเสียไปหรือเปล่านะครับเรื่องนี้เป็นเรื่องที่ต้องติดตามกันอย่างยิ่งยวดถ้าพม่าเสียมันดาเลนะครับเท่ากับพม่าไม่เป็นพม่าแล้วนะครับความสูญเสียร้ายแรงนะครับเปรียบได้กับประเทศไทยหากไม่มีเชียงใหม่หรืออื่นๆนะครับก็ถือว่าเป็นความสูญเสียที่ร้ายแรงด้วยเช่นเดียวกันนะครับอีกจุดหนึ่งที่มีรายงานของการปะทะกันก็คือเหตุการณ์ที่กองทัพอารากันนะครับโจมตีทหารพม่าที่เมืองยอกต่อนะที่เมืองเขตยอกต่อนะครับซึ่งก็ถือว่าเป็นเขตที่สำคัญนะครับแล้วก็ในการโจมตีของทหารอารากันนั้นก็สามารถยึดเมืองยอกต่อได้นะครับแล้วก็ สามารถยึดยุทโธปกรณ์ต่างๆได้ด้วยนะครับซึ่งถือว่าเป็นจุดที่เชื่อว่าจะทำให้สถานการณ์ในพื้นที่รัฐอารากันนะครับซึ่งเป็นพม่า ส่วนที่ติดกับชายแดนอินเดียเนี่ยนะครับจะเป็นสมรภูมิใหม่ที่กองทัพมิงออนไลน์นั้นจะสูญเสียอำนาจเหนือประเทศตัวเองมากขึ้นเรื่อยๆนะครับ การตีเมืองยอกต่อเป็นพื้นที่ทางยุทธศาสตร์นะครับซึ่งหลังจากนี้มิงออนไลน์จะเจอสงครามหนัก2ทิศทิศตะวันออกจากกองทัพตะอางและชาติพันธุ์อื่นๆและทิศตะวันตกนะครับกองทัพอารากันที่โจมตีเมืองยอกต่อนั้นจะทำให้มิงออนไลน์ต้องเข้าสู่สถานการณ์ที่ห่วงหน้าพะวงหลังนะครับจะตอบโต้ภาคตะวันออกก็ไม่ได้เพราะภาคตะวันตกเมืองยอกต่อจะเป็นสงครามยุทธศาสตร์ใหม่ที่จะนำไปสู่การโจมตีมิงออนไลน์ในภาค ตะวันตกในเขตชายแดนอินเดียทั้งหมดซึ่งที่ผ่านมานั้นสถานการณ์ก็มาถึงขั้นที่ทหารพม่านะครับเริ่มหนีไปฝั่งอินเดียแล้ว นะครับทหารพม่าเริ่มหนีไปฝั่งอินเดียแล้วเพราะฉะนั้นมันเป็นสถานการณ์ใหม่ที่มิงออนไลน์กำลังสูญเสียความสามารถในการควบคุมประเทศตัวเองมากขึ้นเรื่อยๆนะครับขณะเดียวกันนะครับในการโจมตีเขตเมืองยอกต่อนั้นทัพอารากันก็ได้ประกาศไว้นะครับว่าจะมีการขยายแนวรบไปยังพื้นที่อื่นโดยเร็วให้มากขึ้นด้วยนะครับแล้วก็มีการประกาศนะครับว่ากำลังเจรจากับชนชาติชินนะครับชินคือชนชาติของนางงามพม่าที่เคยมาในประเทศไทยเนี่ยนะครับจะมีการร่วมมือกันระหว่างกองทัพอารากันกับกองทัพชาติพันธุ์ชินในการร่วมกันต่อต้านมิงออนไลน์ซึ่งถ้าเป็นอย่างนั้นเนี่ยนะครับศึกเมืองยอกต่อจะเป็นศึกที่ นำไปสู่การร่วมมือกันเป็นพันธมิตรของทัพชาติพันธุ์ชินกับทัพอารากันนะครับซึ่งก็จะทำให้ทหารพม่านั้นมีโอกาสจะเพลี่ยงพล้ำนะครับแล้วก็มีโอกาสจะพ่ายแพ้มากขึ้นเรื่อยๆใน สงครามนะครับในฝั่งตะวันตกของ ประเทศพม่านะครับในคำประกาศของอารากันวันนี้ความสำคัญคือการประกาศว่าจะร่วมมือกับชนชาติชินในการต่อสู้กับมิงออนไลน์นะครับแล้วยกต่อที่เขายึดได้เป็นยกต่อที่ เต็มไปด้วยนะครับฐานที่มั่นนะครับเต็มไปด้วยฐานทัพแล้วก็เต็มไปด้วยยุทโธปกรณ์สำคัญสำคัญซึ่ง ถ้าท่านผู้ชมเห็นภาพก็จะมองออกว่าเรากำลังจะสถานการณ์ที่ ทัพชาติพันธุ์มีอาวุธหนักในการโจมตีมิงออนไลน์มากขึ้นเรื่อยๆแล้วนะครับในเขต ภาคตะวันตกอย่างที่ทุกท่านเห็นกันนะครับ อีกจุดหนึ่งที่วันนี้มีความเคลื่อนไหวที่ น่าติดตามนะครับก็คือกรณีนะครับของ รัฐฉานตอนเหนือนะครับซึ่งก็มีการสู้กันเยอะระหว่างกองทัพพม่ากับ3กองทัพพราดอนภาพ ตาอางโกก้างอารากันนะครับ ที่ผ่านมาในการต่อสู้มีเยอะนะครับแล้วก็ในการต่อสู้ที่มีเยอะเนี่ยนะครับก็จีนพยายามจะเข้ามาเจรจาให้ พม่ากับ3กองทัพชาติพันธุ์คือตาอางโกก้างอารากันหยุดยิงอย่างที่ผมบอกท่านผู้ชมไปนะครับว่าพื้นที่ตรงนี้นะครับเป็นพื้นที่ซึ่งจีนต้องใช้เป็นเส้นทางในการส่งก๊าซจาก พม่าเข้าจีนซึ่งมันต้องผ่านรัฐฉานตอนเหนือ ซึ่งเป็นจุดที่กองทัพตะอางกองทัพโกก้างกองทัพอารากันเนี่ยรบกับทหารพม่าอยู่และยึดพื้นที่ได้เรียบร้อยแล้วเพราะฉะนั้น ถ้ายังเป็นอย่างนี้อยู่จีนจะมีปัญหาเรื่องแก๊สทันทีนะครับก่อนหน้านี้จีนเคยมีบทบาทในการเจรจาให้กองทัพชาติพันธุ์หยุดรบกับทหารพม่าแต่ไม่สำเร็จนะครับคราวนี้นะครับจีนนะครับผลักดันนะครับเจรจาจน ในวันที่ 12 นะครับ3กองทัพชาติพันธุ์นะครับตกลงที่จะหยุดยิงกับทหารพม่า ในบางจุดของรัฐฉานตอนเหนือนะครับเพื่อให้ประชาชน อพยพ นะครับการประกาศหยุดยิงเริ่มต้นตั้งแต่วันที่ 11 เวลา 3 ทุ่มนะครับที่กองทัพชาติพันธุ์ทั้ง 3 กับ กองทัพพม่าจะหยุดยิงเป็นการชั่วคราวจะไม่มีการโจมตีกองทัพพม่าโดยฝ่ายกองทัพชาติพันธุ์แล้วกองทัพพม่าก็บอกว่ากองทัพพม่าก็จะไม่โจมตีกองทัพชาติพันธุ์ด้วยนะครับเพื่อให้ประชาชนออกจากพื้นที่แต่ว่าในที่สุดแล้วนะครับสิ่งที่เกิดขึ้นก็คือกองทัพมิงออนไลน์ทรยศคำประกาศหยุดยิงนะครับมีการออกมาโจมตี ฐานที่มั่นของกองทัพชาติพันธุ์แล้วก็โจมตีจุดซึ่ง ประชาชนนะครับเป็นถิ่นที่อยู่อาศัยหลายต่อหลายจุดนะครับเพราะฉะนั้น เริ่มมีรายงานมากขึ้นเรื่อยๆว่า กองทัพพม่าละเมิดข้อตกลงหยุดยิงนะครับและในการละเมิดข้อตกลงหยุดยิงนั้นเนี่ยนะครับก็มีการเปิดเผยด้วยนะครับว่ากองทัพพม่าไม่ได้แค่ละเมิดข้อตกลงหยุดยิงโดยยิงโจมตีประชาชนหรือกองทัพฝ่ายชาติพันธุ์ด้วย อาวุธอย่างปืนกลไม่ใช่นะครับแต่ว่ากองทัพพม่าในการละเมิดข้อตกลงหยุดยิงนั้นมีพฤติกรรมที่เหิมเกริมถึงขั้นโจมตีด้วยอาวุธหนักและมีการใช้เครื่องบินทิ้งระเบิดโจมตีนะครับในพื้นที่ซึ่งมีการประกาศหยุดยิงนะครับจุดที่มีการละเมิดข้อตกลงหยุดยิงคือพื้นที่เมืองยอกเม ซึ่งกองทัพชาติพันธุ์และกองทัพพม่าประกาศหยุดยิงเพื่อให้ประชาชนไม่ได้รับผลกระทบนะครับแต่ในที่สุดแล้วพม่าหรือมีออนไลน์ละเมิดข้อตกลงหยุดยิงในเขตเมืองยอกเมนะครับแล้วก็ในเขตเมืองหนองเจ้านะครับซึ่งส่งผลให้ ประชาชนได้รับการบาดเจ็บนะครับเหตุการณ์นี้เกิดขึ้นในวันที่ 13 เวลา 9:18 น.นะครับที่กองทัพพม่าโจมตีกองทัพชาติพันธุ์เป็นเวลาประมาณ 2 ชั่วโมงนะครับซึ่งถือว่าเป็นการละเมิดข้อตกลงหยุดยิงที่ประกาศว่าจะมีการหยุดยิงตั้งแต่วันที่ 11 ราวๆ 3 ทุ่มนะครับหลังจากนี้นะครับคงต้องดูต่อไปนะครับว่าข้อตกลงหยุดยิงที่พม่าได้ละเมิดไปแล้วนั้นจะเป็นเหตุให้กองทัพชาติพันธุ์ ตัดสินใจยกเลิกข้อตกลงหยุดยิงกับทหารพม่าในจุดอื่นๆหรือไม่นะครับนอกจากนั้นในวันที่ 12 นะครับก็มีรายงานว่าพม่าได้โจมตีฐานที่มั่นของกองทัพชาติพันธุ์ในเขตเมืองโมก๊กนะครับเมืองลาเซลอีกจุดหลายจุดด้วยกันนะครับ ในบางจุดนะครับวันที่ 13 คือวันนี้ตอนเที่ยงนะครับกองทัพพม่าได้มีการโจมตีหมู่บ้านของประชาชนในเขตเมืองหนองโจนะครับซึ่งก็อยู่ในรัฐฉานตอนเหนือทำให้ชาวบ้านบาดเจ็บนะครับถึงขั้นต้องส่งโรงพยาบาลโดยมีการใช้อาวุธหนักนะครับการโจมตีในเวลาเที่ยงนะครับทำให้ประชาชนเสียขวัญแล้วก็เริ่มไม่เชื่อแล้วว่ามีออนไลน์จะมีการเคารพข้อตกลงในการหยุดยิงจริงๆนะครับซึ่งก็ต้องดูต่อไปว่าหลังจากนี้นะครับ ทางการจีนซึ่งถือว่าเป็นคนที่ พยายามนะครับหลายฝ่ายเชื่อว่าอยู่เบื้องหลังในข้อตกลงหยุดยิงเนี่ยนะครับจะมีบทบาทอย่างไรในการ เจรจากับทหารพม่าเพราะถ้าเกิดไม่ยอมหยุดยิงนะครับพม่าในเขตรัฐฉานตอนเหนือจะเข้าสู่ภาวะสงครามอีกครั้งหนึ่งซึ่งตอนนี้ท่านผู้ชมดูนะครับอาวุธที่แต่ละฝ่ายมีอาวุธที่กองทัพชาติพันธุ์ยึดได้จากทหารพม่า มันคือ อาวุธแบบนี้แล้ว นะครับมันคืออาวุธแบบนี้แล้วเพราะฉะนั้นถ้าไม่มีการหยุดยิงความสูญเสียรอบนี้จะหนักหน่วงและจะรุนแรงมาก เพราะเป็นการไม่หยุดยิงในเวลาที่กองทัพชาติพันธุ์ได้อาวุธของทหารพม่าทั้งหมด ที่ อยู่ในเขตเมืองต่างๆนะครับมาไว้ในครอบครอง สถานการณ์จะเปลี่ยนแปลงอย่างรุนแรงจะมีการใช้อาวุธสงครามที่ร้ายแรงไม่แพ้กันระหว่างมิงออนไลน์กับกองทัพประชาชนนะครับเพราะฉะนั้นการไม่หยุดยิงจะเป็นการยกระดับสงครามใหม่ในเขตรัฐฉานตอนเหนือให้ร้ายแรงมากขึ้นนะครับซึ่งเกิดจากการที่พม่าเป็นฝ่ายละเมิดนะครับนี่คือสถานการณ์ใหม่ที่อันตรายมากขึ้นเรื่อยๆพม่าจะลุกเป็นไฟหรือไม่ต้องติดตามกันแล้วนะครับล่าสุดนะครับการละเมิดข้อตกลงหยุดยิงของพม่าตอนนี้สัญญาณชัดเจนมากขึ้นเรื่อยๆรายงานจากหลายเมืองทยอยเข้ามาว่าพฤติกรรมส่อละเมิดหยุดยิงนั้นเกิดขึ้นอย่างต่อเนื่องนะครับในเขตยักเมก็มีการยิงที่หมู่บ้านปาป๊อก2ครั้งด้วยกันนะครับหมู่บ้านหมอกกก็มีการถูกยิงด้วยอาวุธสงครามอาวุธหนักจากทหารพม่า2ครั้งด้วยกันนะครับเมืองที่ปอนะครับก็มีการถูกยิงด้วยอาวุธหนักของทหารพม่าด้วยเช่นเดียวกันรวมทั้งที่เมืองลาเซียวก็มีรายงานการยิงนะครับ6ครั้งนะครับ จากเขตเมืองลาเซียวนะครับซึ่งเป็นฐานที่ทหารพม่ายังครอบครองได้อยู่นั้นมายังเขตหมู่บ้านขุนปวงนะครับแล้วก็มีการยิงด้วยอาวุธหนัก4ครั้งนะครับมายังเขตหมู่บ้านมะคินนะครับแล้วก็อีก4ครั้งนะครับมาด้วยการยิงหมู่บ้านอีไนนะครับเพราะฉะนั้นหลักฐานว่าทหารพม่าละเมิดข้อตกลงหยุดยิงเริ่มมากขึ้นเรื่อยๆนะครับวันนี้มีรายงานจากพื้นที่ต่างๆว่าทหารพม่าละเมิดข้อตกลงหยุดยิงอย่างน้อย10ครั้งแล้วซึ่งต้องดูต่อไปว่าหลังจากนี้นะครับกองทัพชาติพันธุ์เขาจะตอบโต้ทหารพม่าอย่างไรในเวลาที่ต้องย้ำกับท่านผู้ชมนะครับว่าทหารพม่าวันนี้อาวุธหนักต่างๆที่ทหารพม่าเคยมีนั้นทัพชาติพันธุ์มีไม่น้อยกว่ากันนะครับในสถานการณ์สงครามหนักๆแบบนี้เพราะฉะนั้น วันนี้นะครับพม่าถ้ายิงนะครับทัพชาติพันธุ์มีอาวุธหนักไม่แพ้พม่า นี่คืออาวุธที่กองทัพชาติพันธุ์มี นะครับความสูญเสียจะร้ายแรงมากขึ้นเรื่อยๆนะครับ ขณะเดียวกันสถานการณ์สงครามในพม่าเริ่มส่อเค้ารุนแรงมากขึ้นทุกขณะ เพราะว่ามิงออนไลน์นะครับคราวนี้ส่งสัญญาณว่า จะปลุกระดมให้คนพม่าฆ่ากันเองแล้วนะครับจะมีการปลุกเหมือนกับในประเทศไทยยุค6 ตุลาลูกเสือชาวบ้านแต่เดี๋ยวผมจะเปิดคลิปให้ท่านผู้ชมเห็นหลักฐานของการละเมิดข้อตกลงหยุดยิงที่ประเทศพม่าวันนี้ก่อนนะครับว่าการละเมิดข้อตกลงหยุดยิงโดยมิงออนไลน์มีหลักฐานเป็นคลิปปรากฏจริงๆนะครับว่ามิงออนไลน์ละเมิดข้อตกลงหยุดยิงนะครับแล้วก็น่าจะเป็นชนวนของสงครามครั้งใหญ่ในเขตรัฐฉานตอนเหนือ นะครับชนไทยใหญ่ชาติพันธุ์ต่างๆนั้นมีโอกาสจะเจอสงครามใหญ่จากการละเมิดหยุดยิงของ มิงออนไลน์นะครับเดี๋ยวจะเปิดคลิปนะครับของการละเมิดข้อตกลงหยุดยิง ให้ทุกคนได้ดูกันนะครับขอดูคลิปกันนะครับ
ได้ทีนี้นะฮะ ရှယ်ပဲရှယ်အိုးမိုင်ပြီဒီလိုတွေတေးအေးစမ်းကွာစစ်သားကောင်ဒါပဲဖြစ်ရမယ်ငါလုံးမကြောက်မလာပြီဟာဒီဘက်ပါရနော်တန်းဒီဘက်ထွက်လာဝေးလိုက်ဟိုဘက်ဆုတ်လိုက်ဆိုရင်ကျတန်းတပ်ဖက်တိုးလာတယ်မိုက်မိုက်တန်းလာနော်တန်เนี่ย
อ่ะ นี่นะครับ นี่นะครับได้ยินไหมครับเสียงแทรกกันแล้ว1 2 3 4 1 2 3 4อ่ะเสียงชัดไหมครับตอนนี้ไม่แน่ใจว่าเสียงรวนหรือเปล่า คอมเมนต์เสียงกันมานิดนึงครับว่าตอนนี้ภาพชัดไหมเสียงชัดไหมปกติไหมนะครับไม่แน่ใจว่าเสียงตีกันหรือเปล่านะครับ โอเคขอดูภาพชัดเสียงชัดไหมนิดนึงนะครับ แป๊บหนึ่งนะครับเสียงตีกันนิดหน่อย น่าจะชัดอยู่นะครับใช่ไหมครับ ใครที่ภาพชัดเสียงชัดลองกดเลขหนึ่งเข้ามานิดนึงนะครับทีมงานคุณกุ๊กไก่ค่ะ โอเคนะครับภาพชัดเสียงชัดนะครับ ชัดนะครับแอดวันเพนโอเคครับเพราะนี่แหละครับเป็นสถานการณ์ล่าสุดในประเทศพม่าที่มีการละเมิดข้อตกลงหยุดยิงไปเรียบร้อยแล้วหลังจากนี้ก็ต้องดูต่อไปนะครับว่าจะเกิดอะไรขึ้นในประเทศพม่าล่าสุดนะครับสถานการณ์ร้ายแรงมากขึ้นไปอีกเพราะว่ามิงออนไลน์นะครับได้ทำสิ่งที่น่าจะเป็นหนึ่งในความเลวร้ายที่สุดที่เผด็จการจะสามารถทำได้กับประเทศตัวเองนั่นคือมีรายงานนะครับว่ามิงออนไลน์ได้ประกาศให้ทุกพื้นที่มีการจัดตั้งนะครับกองกำลังนอกรูปแบบขึ้นมานะครับเป็นกองกำลังพลเรือน ที่จะรบกับประชาชนด้วยกันเองนะครับอันนี้เป็นคำประกาศที่สื่อพม่ารายงานนะครับว่ามิงออนไลน์นะครับปลุกให้ประชาชนรบกันเองนะครับมีการประกาศขอให้ตั้ง กองทัพพลเรือนนะครับเอาประชาชนติดอาวุธในเขตมะพะโค ในเขตมันดาเลและเขตมะกอยนะครับเพื่อจะตั้ง นะครับกองกำลังนอกรูปแบบในทุกเมืองในทุกหมู่บ้าน และในทุกตำบล ซึ่งทหารพม่าจะนำอาวุธไปให้ประชาชนกลุ่มนี้นะครับร่วมรบกับทหารพม่าภายในเดือนมกราคมนะครับสร้างระบบความมั่นคงแห่งใหม่ขึ้นมาจะมีการเดิน ตรวจตราพื้นที่ในเขตเมืองและหมู่บ้านต่างๆอย่างเข้มงวดนะครับกองกำลังประชาชนที่มีออนไลน์จะสนับสนุนที่เกิดขึ้นที่จะมีในทุกหมู่บ้านในทุกตำบลนะครับในทุกเมือง แล้วก็กองทัพจะเป็นคนอบรมนะครับการต่อสู้ให้กับประชาชนกลุ่มนี้เองนะครับมีออนไลน์บอกว่านี่ไม่ใช่การทำให้เกิดสงครามกลางเมืองที่ประชาชนกับประชาชนฆ่ากันเองแต่ว่านี่คือการจัดตั้งกองทัพประชาชนหนุนมิงออนไลน์กองทัพประชาชนที่จะหนุนระบบเผด็จการให้เกิดขึ้นนะครับเพื่อปกป้องกองทัพชาติพันธุ์นะครับตอนนี้มีรายงานข่าวนะครับว่า มีการตั้งกองกำลังแบบนี้นะครับในเขตพระโคเรียบร้อยแล้วนะครับที่มีการเรียกร้องให้ประชาชนนั้นไปร่วมมือกับทหารต่อสู้กับกองทัพฝ่ายต่อต้านเผด็จการนะครับเป็นการเอาประชาชนมาสู้กับกองทัพประชาชนแล้วก็จะมีการเกณฑ์ทหารในประเทศพม่าเพิ่มขึ้นด้วย นะครับนี่คือรายงานล่าสุดว่ามิงออนไลน์เริ่มจะยุแยงตะแคงรั่วให้ประชาชนกับประชาชนฆ่ากันเองแล้วนะครับขณะเดียวกันนะครับในเขตประเทศพม่าเองนะครับก็หลายจุดนะครับยังมีสถานการณ์ที่ต้องติดตามกันต่อไปสำหรับ สถานการณ์การเผชิญหน้ากันต่างๆนะครับในเมืองทยาวดีเริ่มเกิดการปะทะกันระหว่างกองทัพชาติพันธุ์นะครับ กับทหารพม่านะครับในเมืองถิ่นยานะครับซึ่งจบด้วยการที่ทหารพม่า เสียชีวิตไปทั้งสิ้น 7 นายนะครับซึ่งก็ยังไม่มีการรายงานอย่างเป็นทางการนะครับว่าการปะทะนี้เกิดขึ้นที่ไหนแล้วก็การสูญเสียของทหารพม่าเกิดจากอะไรนะครับมีรายงานแค่ว่าทหารพม่าเสียชีวิตไป7นายนะครับจากการโจมตี ของฝ่ายกองทัพประชาชนนะครับที่เขตเมืองทยาวดีนะครับซึ่งก็ ไม่ไกลจากเขตพะโคนะครับการโจมตีนี้เกิดขึ้นในวันที่11เวลา 11 โมงนะครับ ในพื้นที่ใกล้ๆสะพานจ่องยีนะครับในช่วง 11 โมงของวันที่ 11 นะครับแล้วก็ฐานที่เสียชีวิตก็ย้ำนะครับว่า7นายแล้วก็บาดเจ็บอีกจำนวนมาก นะครับกองทัพพม่านำฐานที่บาดเจ็บนะครับออกไปจากพื้นที่นะครับโดยเร็วนะครับ รีบล่าถอยอย่างกระทันหันกองทัพพม่าตรงพื้นที่นั้นมีกองกำลังอยู่ทั้งสิ้นประมาณ50คนนะครับการปะทะใช้เวลาประมาณ20นาทีนะครับ ฝ่ายกองทัพประชาชนโจมตีผ่านพม่าจากที่สูงคือจากยอดเขานะครับจากเนินเขาดังนั้นทหารพม่าเป็นฝ่ายที่สูญเสียเป็นฝ่ายที่เสียความได้เปรียบทางยุทธศาสตร์นะครับจึงมีการ สูญเสียมากกว่านะครับแล้วก็ ตอนนี้สถานการณ์ล่าสุดในประเทศพม่าในเขตธัญวดีนั้น ทหารไม่กล้าเดินตามท้องถนนนะครับกลัวว่าจะถูกโจมตีด้วยการ วางระเบิดในรูปแบบต่างๆนะครับนี่คือสถานการณ์ล่าสุดในประเทศพม่าที่ทหารถึงขั้นไม่กล้าเดินตามท้องถนนในพื้นที่ทางหลวงต่างๆแล้วนะครับแล้วก็มีรายงานนะครับว่าเฉพาะในเมืองมินลานั้นวันที่ 10 3 ทุ่มครึ่ง มีการวางระเบิดนะครับในวันนั้นแล้วก็ฐานพม่าถูกโจมตีมี ขบวนรถมอเตอร์ไซค์ของทหาร 16 คันนะครับถูกวางระเบิดในเวลาเดียวกัน นะครับยังไม่สามารถได้ข้อมูลนะครับว่าทหารพม่าที่ถูกโจมตี ขณะ เป็นขบวนรถมอเตอร์ไซค์ลาดตระเวน 16 คันนั้นมีทหารพม่าเสียชีวิตไปทั้งหมดกี่คนนะครับยังไม่มีตัวเลขนี้ปรากฏเข้ามาขณะเดียวกันนะครับก็มีรายงานว่าทหารพม่าเริ่มใช้การโจมตีด้วยการขับเครื่องบินทิ้งระเบิดในเขตพื้นที่ประชาชนหลายต่อหลายจุดนะครับพื้นที่หมู่บ้านเถียนงินนะครับพื้นที่หมู่บ้านถีเตี้ยนนะครับการโจมตีทางอากาศกลับมาเกิดขึ้นอีกครั้งหนึ่งในเขตรัฐชินนะครับซึ่งก่อนหน้านี้กองทัพชาติพันธุ์ชินก็มีการโจมตี ทหารพม่านะครับทหารพม่าทิ้งระเบิดตอบโต้ตั้งแต่วันที่ 12 ตอนกลางคืนถึงเช้าวันที่ 13 นะครับยิงจรวดและยิงปืนใหญ่โจมตีจากเมืองกะเลตั้งแต่วัน ที่ 12 ตอน 2 ทุ่มนะครับระดมยิงจนถึงเช้า เวลา 8 โมงเช้านะครับเสียงปืนและเสียงระเบิดดังกึกก้องสนั่นหวั่นไหวนะครับประชาชนเมืองกะเลก็แห่หนีตายนะครับเพราะว่า เป็นการโจมตีในยามวิกาลประชาชนไม่ทราบมาก่อนเพราะฉะนั้นนี่เป็นการโจมตีที่อีกครั้งที่มีออนไลน์ค่อนข้างอำมหิตนะครับตอนนี้ล่าสุดชาวบ้านก็หนีออกจากหมู่บ้านไปหมดนะครับ ในพื้นที่ปลอดภัยนะครับแต่อีกหมู่บ้านหนึ่งที่ถือว่าถูกโจมตีหนักนะครับคือหมู่บ้านกันบาลูนะครับซึ่งทหารเผานะครับ2หมู่บ้าน70หลังคาเรือน แล้วก็มีชาวบ้านนะครับหนีตายไปหลายร้อยคนนี่คือภาพที่กองทัพมิงออนไลน์นะครับเผาหมู่บ้าน2หมู่บ้านในเขตสกายนะครับ ในเขตเมืองหมู่บ้านกันบูลูนะครับ70หลังคาเรือนถูกเผาอย่างโหดเหี้ยม อำมหิตนะครับโดยไม่มีการประกาศว่าเกิดจากอะไรนะครับ และ ทำไปโดยมีเป้าหมายอะไรทหารพม่าเริ่มเผาหมู่บ้านนี้ในวันที่12นะครับโดยเริ่มต้นด้วยการโจมตีหมู่บ้านมินโคนนะครับด้วยการใช้อาวุธหนักระดมยิง เริ่มต้นเผาหมู่บ้านแรกไป42หลังคาเรือนหลังจากนั้นนะครับก็บุกไปที่หมู่บ้านหนองสิงยีนะครับในเวลาบ่าย 2 โมงของวันที่12แล้วก็เผาหมู่บ้านนี้ไปอีก30หลังคาเรือนในวันเดียวกันเพราะฉะนั้นใน1วันเผาหมู่บ้าน2แห่ง72หลังคาเรือน นะครับแล้วก็ ยังไม่มีรายงานของความสูญเสียของพลเรือนนะครับว่ามีจำนวนมากน้อยขนาดไหนนะครับก่อนหน้านี้นะครับทหารพม่ามีการบุกเผาหมู่บ้าน5แห่งนะครับ100หลังคาเรือนนะครับในเขตหมู่บ้านป่าโกนนะครับในเป็นระยะเวลา2เดือนนะครับในช่วงนี้นะครับทหารพม่ามีพฤติกรรมของการเผาหมู่บ้านต่างๆอย่างต่อเนื่องนะครับก่อนหน้านี้ในวันที่12อีกเช่นเดียวกันนะครับก็มีการบุกโจมตีหมู่บ้านถาผันสิ้นนะครับแล้วก็หมู่บ้านเยสอนยางนะครับแล้วก็มีการเผาบ้านประชาชนอีก7หลังด้วยเหมือนกันนะครับเพราะฉะนั้นนี่คือสถานการณ์ล่าสุดใน ประเทศพม่าที่น่าเป็นห่วงนะครับว่ามิงออนไลน์กำลัง วางแผนอะไรถึงมีการบุกเผาหมู่บ้านประชาชน หลายสิบหลังคาเรือนในเวลาเดียวกันใน ลักษณะนี้นะครับ ให้ดูอีกมุมหนึ่งของการเผาหมู่บ้านนะครับที่เกิดขึ้น ในประเทศพม่าวันนี้นะครับว่าเป็นอย่างไรนะครับ เนี่ยนะครับสภาพของหมู่บ้านประชาชนที่ถูกเผาอย่างอำมหิตโดยกองทัพมิงออนไลน์ในวันนี้นะครับซึ่งก็ยิ่ง ทำให้ประชาชนเห็นว่าการขับไล่มิงออนไลน์หรือการโค่นล้มมิงออนไลน์คือทางออกเดียว ของคนพม่าที่จะอยู่รอดจากระบบเผด็จการนะครับ โอเคนะครับนี่ก็คือหลายเรื่องราวที่เกิดขึ้นในวันนี้นะครับเรื่องของพรรคก้าวไกลเรื่องของพรรคเพื่อไทยนะครับเรื่องของประเทศพม่าซึ่งความรุนแรงเกิดขึ้นมากขึ้นทุกขณะมิงออนไลน์ละเมิดข้อตกลง หยุดยิงไปเรียบร้อยแล้วนะครับหลังจากนี้ก็ต้องดูต่อไปว่ากองทัพ สามชาติพันธุ์นั้นเขาจะมีการยิงตอบโต้มิงออนไลน์ต่อไปหรือไม่แล้วก็พื้นที่รัฐฉานนะครับซึ่งไม่ไกลกับไทยนั้นจะมี ปรากฏการณ์ที่คนรัฐฉานจะต้องหนีตาย มายังประเทศไทยกันอีกขนาดไหนเรายังไม่สามารถตอบได้ ในเวลานี้นะครับสถานการณ์ล่าสุดก็ ค่อนข้างอันตรายนะครับเดี๋ยว จะเปิดสายท่านผู้ชมโทรมาคุยกันนะครับซึ่งไม่แน่ใจนะครับว่าวันนี้จะมีการ คุยหรือเปล่าเพราะว่าโทรผมเปิดสายดึกด้วย สามทุ่มครึ่ง นะฮะดึกมาก